สวัสดีครับคุณผู้ฟังกลับมาพบกับผมครับก้าวกับช่องเหรียญบาทในสนามเด็กเล่นวันนี้มีบทความดีๆมาฝากกันครับ ชื่อว่า ten little behaviors that attract people to you ก็คือ สิบ พฤติกรรมเล็กๆนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นที่น่าดึงดูดผู้คนเข้าหาตัวเรามากยิ่งขึ้น บทความนี้เขียนโดยคุณ Alex Mathers จากเว็บไซต์ medium dot com วันนี้มี สิบ อย่างครับเพราะว่าแน่นอนที่ทุกๆคนเนี่ยก็ต้องการเป็นที่รักของคนรอบข้างนะครับแต่บางทีเราก็มีนิสัยเล็กๆน้อยๆที่อาจจะกวนใจคนรอบข้างอยู่บ้าง หรือว่าเราอาจจะไม่ได้มีนิสัยที่ดูมีความน่าดึงดูดสักเท่าไหร่ วันนี้ก็เลยมี สิบ นิสัยเล็กๆนะครับที่เราควรจะทำเนาะเพื่อให้เราเนี่ยดึงดูดผู้คนเข้าหาเรามากขึ้นน่าคบหามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับข้อแรกครับ Have a calming influence นะครับก็คือว่าคุณเนี่ยจะต้องเป็นคนที่สุขุมเยือกเย็นนั่นเองนะครับมีอิทธิพลของความผ่อนคลายในตัวคุณเองนะครับเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะครับกับการที่เราเนี่ยจะตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ ด้วยการที่เราเนี่ยไม่ค่อยจะได้คิดสักเท่าไหร่เวลามีสถานการณ์มากระทบอะไรที่ทำให้เราไม่พอใจเราอาจจะตอบสนองด้วยการบ่นหรืออาจจะตอบสนองด้วยการโวยวายอย่างนี้นะครับโดยที่เราอาจจะทำไปโดยที่ไม่รู้ตัวนะเขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้เราต้องฝึกนะฝึกที่จะตอบสนองต่อสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะครับ Choose to enjoy your interaction นะครับก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องเพลิดเพลินไปกับการที่มีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะครับไม่ว่าเราจะเจอคนรอบข้างแบบไหนเนี่ยถ้าเราฝึกที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับเขาไปในเชิงที่เป็นบวก หรือว่าเป็นในเชิงที่มีความสุขุมแล้วก็ใจเย็นเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมีรังสีของความใจเย็นอยู่ในนั้นนะครับเขาบอกว่า allow your calm aura to relax those around you นะครับก็คือว่าเราเนี่ยปล่อยให้รังสีของความสุขุมเยือกเย็นของเราเนี่ยนะครับ relax หรือว่าทำให้คนรอบข้างผ่อนคลายนะครับข้อนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยน่าจะรู้ได้นะครับ เวลาที่อยู่ใกล้คนที่เขาสุขุมเยือกเย็นเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเออคนนี้เนี่ยน่าคบหา ส่วนใครที่จู้จี้ขี้บ่นเจออะไรก็โวยวายตลอดเวลาอะไรเงี้ยเราอาจจะรู้สึกไม่ค่อยอยากที่อยู่ใกล้เขานะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นคนที่สุขุมเยือกเย็นมากขึ้น ก็จะเป็นที่น่าคบหามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ข้อ สอง ครับ Quit habits that bring you shame นะครับ ข้อนี้เนี่ยเขาหมายถึงว่าเราเนี่ยจะต้องเลิกนิสัยที่ทำให้เราเนี่ยเป็นที่น่ารำคาญอะไรประมาณนั้นนะครับ bring you shame เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ทำให้เราน่าอับอายอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดจะแปลให้มันเข้ากับบริบทก็น่าจะเป็นเลิกนิสัยที่ทำให้เราน่ารำคาญครับ และหลายคนเนี่ยมีนิสัยที่น่ารำคาญโดยที่ไม่รู้ตัวครับ ยกตัวอย่างเช่นนิสัยของการจู้จี้ขี้บ่นหรือว่านิสัยของการขี้ติฉินนินทาอะไรอย่างนี้นะครับ นิสัยเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้คนเนี่ยเมื่อรู้แล้วเนี่ยจะไม่ชอบเราในทันทีนะครับ คงไม่มีใครชอบหรอกครับเวลาที่มีคนนินทาเราเนาะ ฉะนั้นถ้าเกิดเราเนี่ยเป็นคนที่มักที่จะมีนิสัยเล็กๆ ที่ไม่น่าคบหาอย่างเช่น การนินทาคนอื่นตลอดเวลาอะไรอย่างนี้นะครับ นิสัยเหล่านี้เนี่ยเมื่อเขารู้เนี่ยเขาจะไม่อยากอยู่ใกล้เรานะครับ ฉะนั้นเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรที่จะใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองบ้างนะครับ ไม่ต้องไปสนใจเรื่องของคนอื่นมากนักนะครับ ไม่ต้องไปจู้จี้เรื่องของคนอื่นมากนักนะครับ นิสัยเล็กๆ เหล่านี้มันทำให้ผู้คนเนี่ยไม่ชอบเราได้ง่ายๆนะครับ ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองครับ มีความภาคภูมิใจในตัวเองมากขึ้นนะครับ แล้วเขาบอกว่ามันจะ ปลดปล่อย attractive energy นะครับ ก็คือพลังแห่งการดึงดูดเนี่ยสู่ผู้คนภายนอกเนาะ ถ้าเกิดเราเป็นคนที่ไม่ได้มีนิสัยจู้จี้ขี้บ่นหรือว่าขี้จุกจิกหรือว่าขี้ติฉินนินทาหรือว่าเป็นนิสัยเล็กๆน้อยๆที่เราดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรรุนแรงแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเลิกนิสัยเหล่านี้ได้เนาะมันจะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่น่าคบหามากยิ่งขึ้นนะครับเราจะเป็นที่ดึงดูดผู้คนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ข้อที่สามครับ listen beyond the words นะครับอันนี้ง่ายมากครับก็คือฟังมากกว่าพูดนั่นเองครับ หลายคนเนี่ยคิดว่าคนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่พูดเก่งเจรจาเก่งนะครับเวลาไปไหนก็พูดจาปราศัยนะครับได้ฉะฉานนะครับแต่บางทีเนี่ยการพูดมากเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยเป็นที่น่ารำคาญได้ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับคือคนที่เอาแต่พูดเรื่องของตัวเองเนี่ยนะครับเราก็ ไม่มีใครอยากที่จะอยู่ใกล้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเนี่ยฟังให้มากกว่าพูดเนี่ยคนก็จะอยากอยู่ใกล้เรามากขึ้นเพราะเวลาที่เราพูดเราก็ยังอยากให้มีคนฟังเราใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเราฟังคนอื่นพูดบ้างเขาก็คงจะรู้สึกดีกับตัวเรามากขึ้นเนาะมันเป็นการที่เราเนี่ยใส่ใจคนอื่นก่อนก่อนที่จะให้คนอื่นมาใส่ใจเรานั่นเองนะครับ เราจะเห็นว่าถ้าเกิดใครเนี่ยที่ฝึกฟังคนอื่นอยู่บ่อยๆนะครับฟังมากกว่าพูดเนี่ยเราจะรู้นิสัยของคนที่กำลังพูดอยู่ได้แทบจะในทันทีเลยฉะนั้นการฝึกฟังเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับในหลายๆโอกาสมันจะทำให้เราเนี่ยรู้จักตัวตนของผู้พูดมากยิ่งขึ้นเราจะรู้นิสัยของเขาในส่วนหนึ่งเลยนะครับในระดับหนึ่งได้เลยแหละนะครับจากสิ่งที่เขาพูดเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมักที่จะเอานิสัยของตัวเองหรือว่าพฤติกรรมของตัวเองหลายๆอย่างนะครับใส่ลงไปในคำพูดดังนั้นถ้าเกิดเราตั้งใจฟังมากกว่าพูดเนี่ยจะทำให้เรารู้จักคนคนหนึ่งหรือว่ารู้จักคู่สนทนาของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ข้อที่สี่ครับ reveal less about you นะครับก็คือว่าเปิดเผยตัวตนของเรา ให้น้อยที่สุดนะครับอันนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องปกปิดอะไรที่เป็นเรื่องของเรานะครับแต่หมายความว่าอะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัวเราจะเก็บไว้ในใจคนเดียวบ้างก็ได้นะครับไม่จำเป็นที่ต้องโพสต์ลงโซเชียลมีเดียหรือว่าไม่จำเป็นที่ต้องไปโพลธนาบอกคนอื่นตลอดเวลาหลายๆคนเวลามีโมเมนต์ดีๆในชีวิตก็อาจจะโพสต์ลงโซเชียลมีเดียได้นะครับก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไรนะครับแต่ถ้าโพสต์มากเกินไปก็อาจจะเป็นในมุมมองว่าคนอื่นอาจจะมองว่าเราขี้อวดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็อาจจะทำให้ผู้คนเนี่ยไม่ชอบเราได้นะครับแต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้สนใจเพราะว่าโลกโซเชียลมีเดียก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวของฉันใครไม่ชอบฉันก็ไม่ต้องเข้ามาดูอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย หลายๆคนเนี่ยมักที่จะเปิดเผยในทุกๆด้านของตัวเองทั้งด้านดีและด้านที่ไม่ดีเนาะฉะนั้นเนี่ยบางอย่างเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องให้คนอื่นรู้ไปเสียทั้งหมดก็ได้นะครับเราแก้ปัญหาด้วยตัวเองก็ได้อย่างเช่นด้านที่ไม่ดีของเรานะครับหรือว่าด้านที่มันเป็นปัญหากับชีวิตแต่เป็นเรื่องส่วนตัวเราก็อาจจะแก้ปัญหานั้นด้วยตัวเองก็ได้ถ้าเราสามารถทำได้นะครับไม่จำเป็นต้องโพสต์ลงโซเชียลมีเดียตลอดเวลา เราอาจจะเคยเห็นเพื่อนบางคนที่เหมือนกับ โพสต์เรื่องบางเรื่องอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ สักพักก็สามารถแก้ไขปัญหานั้นได้แล้วก็โพสต์อีกนะครับอย่างเช่นเรื่อง เรื่องอกหักหรือทะเลาะกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดเราโพสต์ลงไปเพื่อต้องการความช่วยเหลือจริงๆเนี่ย อันนี้ผมคิดว่าเพื่อนก็เต็มใจที่จะช่วยเหลือเรานะครับ แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยโพสต์ทุกๆครั้งเลยที่อกหัก แล้วก็โพสต์วันเว้นวันเลย อันนี้คนอื่นอาจจะมองว่าเราเนี่ยพร่ำเพ้อกับชีวิตมากเกินไป แล้วเขาอาจจะไม่ให้ความช่วยเหลือเราก็ได้ เพราะเขาคิดว่าเดี๋ยวเราก็หาทางออกได้เอง เราไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจริงๆ และในเวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือจริงๆเนี่ยก็อาจจะไม่มีใครเนี่ยที่คอยช่วยเหลือเราก็ได้นะครับ จากการที่เราเนี่ยมีอะไรก็บ่นลงโซเชียลมีเดียหรือว่าโพสต์ลงโซเชียลมีเดียที่บ่อยจนเกินไป มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ย เป็นนิสัยที่ผู้คนไม่ชอบเราได้นะครับ การที่เราไม่เปิดเผยตัวตนเองมากเกินไปเนี่ยนะครับ มันก็เป็นเหมือนกับการที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกดูน่าค้นหาไปด้วยในตัวด้วยส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้การที่เราอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราเข้าโซเชียลมีเดียก็แทบที่จะรู้เกี่ยวกับเขาซะทั้งหมดแล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่ค่อนข้างที่จะหาข้อมูลยาก เข้าใจเขาได้ค่อนข้างที่จะยากขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นความรู้สึกแบบว่าน่าค้นหามากยิ่งขึ้น ดังนั้นไม่จำเป็นที่ต้องโพสต์ทุกสิ่งทุกอย่างลงโซเชียลมีเดียก็ได้นะครับ ลองเก็บเรื่องบางเรื่องไว้กับตัวเองบ้างก็จะดีนะครับ ข้อที่ห้าครับ open up your physically ก็คือเป็นการเปิดเผยทางกายภาพให้มากขึ้น หรือว่าเป็นการที่ทำตัวเองให้ดูภูมิฐานมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือการนั่งตัวตรงอกผายไหล่ผึ่ง ก็คือเป็นการแสดงออกเชิงกายภาพที่มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างเช่นนั่งในที่ประชุมอย่างนี้นะครับ เราก็นั่งให้เต็มเก้าอี้นะครับ นั่งอกผายไหล่ผึ่งไม่ใช่ห่อตัวหรือว่าทำตัวเล็กๆนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าการที่เราแสดงกายภาพออกมาถึงความมั่นใจเนี่ย มันจะทำให้ผู้คนรอบข้างเนี่ยเขาเชื่อถือในตัวเรามากขึ้น แล้วก็จะรู้สึกสบายๆเวลาอยู่ใกล้เรานะครับ ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราอยู่ในที่ประชุมหรือว่าเวลาที่เราไปสัมภาษณ์งานก็ได้นะครับ ใครที่ตื่นเต้นหรือว่ากำลังกังวลเนี่ยเราจะดูได้จากกายภาพภายนอกเขาก็เป็นได้นะครับ อาจจะมีลักษณะมือสั่น หรือว่าคนที่ชอบนั่งสั่นขาอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นกายภาพภายนอกที่เรามักจะทำไปโดยที่ไม่รู้ตัว เวลาที่เราเกิดความกลัวหรือว่าเกิดความตื่นเต้น ลองดูนะครับว่าเราเลิกทำนิสัยเหล่านี้นะครับ รวมไปถึงเนี่ยเราก็รู้จักทำตัวเองให้ดูภูมิฐานนะครับ เดินอกผายไหล่ผึ่งนะครับ นั่งหลังตรงนะครับ ให้ดูเป็นคนสบายๆนะครับ แต่สง่าผ่าเผยนะครับ มันจะทำให้ผู้คนรอบข้างเรา รีแลกซ์มากขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องไปเดินกร่างเป็นนักเลงอะไรอย่างนั้นนะครับ ไม่ถึงขนาดนั้นเนาะ ก็ทำตัวให้สบายๆนะครับ แล้วก็ดูภูมิฐานมากยิ่งขึ้น แล้วผู้คนรอบข้างก็จะรีแลกซ์จากลักษณะทางกายภาพที่เราพยายามจะสื่อออกมานั่นเองนะครับ ข้อที่หกครับ soften your face ครับ ข้อนี้เนี่ยก็คือว่าทำให้หน้าตาของเรานี่ ดูเป็นมิตรมากขึ้น ก็คือดูเครียดน้อยลงนะครับ ทำให้หน้าตาของเราเนี่ยมันดูไม่แข็งกระด้างนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องฉีกยิ้มหรือว่าแสร้งยิ้มตลอดเวลานะครับ คุณอาจจะเพียงแค่มีรอยยิ้มบางๆอยู่บนใบหน้าก็ได้ หรือในเวลาที่คุณรู้สึกไม่ได้เครียดอะไรเนี่ย คุณก็อาจจะทำหน้าตาธรรมดาเฉยๆก็ได้ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะทำหน้าตาเครียดโดยที่ไม่รู้ตัวเนาะ บางคนเนี่ยคิดอะไรอยู่ในหัวเยอะแยะมากมายอยู่ตลอดเวลานะครับ โดยที่ไม่รู้ตัวบางครั้งเนี่ยมันก็แสดงออกมาทางสีหน้า แต่เราไม่รู้ตัว อย่างเช่นการขมวดคิ้วอย่างนี้นะครับ ก็ลองสังเกตอารมณ์ของตัวเองดูนะครับ ถ้าช่วงไหนที่เราไม่ได้รู้สึกว่าอารมณ์ไม่ดีหรือว่าอารมณ์เสียอะไรเนี่ย ก็พยายามทำหน้าตาให้มัน สบายๆเข้าไว้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ผู้คนรอบข้างของเรารู้สึกไม่อึดอัด แล้วก็อยากที่จะเข้าหาเรามากขึ้นนะครับ สังเกตก็ได้นะครับ ถ้าใครที่ทำหน้าเครียดหรือว่าดูหงุดหงิดตลอดเวลา เราก็อาจจะไม่ได้อยากที่จะเข้าใกล้เขาสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาน่าจะอารมณ์ไม่ดีอยู่ เราก็ไม่อยากที่จะพูดจาปราศัยกับเขาเนาะ ไม่อยากที่จะเข้าหาเขา เพราะกลัวว่าอาจจะมีเรื่องอะไรที่ทำให้เขาไม่พอใจ แล้วก็ยิ่งเครียดหนักไปกว่าเดิม แล้วเราก็อาจจะพลานโดนด่าโดนดุเสียเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยหลายๆคนเนี่ยไม่ได้คิดอะไรนะครับ แต่สีหน้ามันไปเอง ดังนั้นเนี่ยหัดควบคุมอารมณ์แล้วก็สีหน้าของเราด้วยนะครับ มันจะทำให้ผู้คนเนี่ยอยากอยู่ใกล้เรามากขึ้นครับ ข้อ เจ็ด ครับ make others look important นะครับ ก็คือทำให้คนอื่นดูสำคัญ ก่อนที่เราจะอยากให้คนอื่นมาให้ความสำคัญกับเรานะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องให้ความสำคัญกับคนอื่นก่อนนะครับ ก็คือทำให้คนอื่นเนี่ยดูว่าเขาเนี่ยมีความสำคัญ แต่มันไม่ได้ถึงกับต้องไปเสแสร้งหรือว่าแกล้งเยินยออะไรเขานะครับ ก็คือไม่ต้องเฟกนั่นแหละนะครับ ก็ทำให้มันเป็นธรรมชาติแล้วก็เอาความจริงมาพูดนะครับ เราอาจจะกล่าวชมในสิ่งที่ดีๆเกี่ยวกับตัวเขาเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับ เออ คุณทำงานเก่งนะ เออ คุณยิ้มเก่งนะ อะไรประมาณนี้นะครับ มันจะทำให้ผู้คนเนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ยสนใจเขา และเขาก็จะสนใจเรา เขาจะรู้สึกเป็นมิตรกับเรามากขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับ หรือว่าใครเนี่ยที่เป็นคนจำชื่อคนเก่ง ผมว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ที่ดีมากๆเลยนะครับ เจอกันแค่ไม่กี่ครั้งเนี่ย แต่ว่าสามารถที่จะจำชื่อได้เนี่ย อันนี้มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนที่ไม่ค่อยรู้จักเราเนี่ย เขารู้สึกประทับใจในตัวเรานะ เขาจะรู้สึกว่าเออ เราเจอกันไม่กี่ครั้ง แต่เขายังจำชื่อเราได้ แสดงว่าเขาเนี่ยให้ความสำคัญกับเรานะครับ ถ้าเกิดเราจำชื่อเขาได้แล้วก็เรียกชื่อเขา อ้าว เป็นไงต้น อย่างเงี้ยนะครับ อ้าว เป็นไงบอย อย่างเงี้ยนะครับ คือเจอกันไม่กี่ครั้ง แต่เราจำชื่อเล่นเขาได้อย่างเงี้ย เขาจะรู้สึกสนิทกับเรามากขึ้นไปเองโดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็เป็นการให้ความสำคัญกับคนอื่นในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราให้ความสำคัญกับเขาแล้วเนี่ย เขาก็จะรู้สึกดีกับเรา แล้วก็อยากที่จะพูดคุยกับเรามากยิ่งขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าเราเป็นคนน่าคบหามากยิ่งขึ้นครับ ข้อที่แปดครับ slow your movements นะครับ ก็คือทำอะไรต่างๆเนี่ยให้มันช้าลงครับ บางคนเนี่ยพูดเร็ว บางคนเดินเร็วนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันอาจจะเป็นนิสัยติดตัวมา ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะครับ เวลาที่คุณอยู่คนเดียว คุณอาจจะเดินเร็วกระฉับกระเฉงนะครับ เป็นนิสัยของคุณก็ได้นะครับ ไม่ผิดอะไรเนาะ เวลาทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดทำงานเป็นทีมหรือว่าไปกับเพื่อนหมู่มากเนี่ย บางทีการเดินเร็วหรือว่าพูดเร็ว หรือว่าการที่เรามี movement ต่างๆ ที่รวดเร็วจนเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยแปลกไปจากกลุ่มเพื่อน แล้วเพื่อนก็อาจจะสงสัยว่าเราเราจะรีบไปไหนอะไรประมาณนี้ อย่างเช่นเดินกับเพื่อนหลายๆคนเงี้ยครับ เดินไปคุยไปไม่ได้มีอะไรต้องรีบไปไหนเนี่ย เราก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเดินนำหน้าเพื่อนหรือว่าเดินแซงเพื่อนไปนะครับ ก็ค่อยๆประสานจังหวะการเดินไปพร้อมๆกัน ค่อยๆเดินไปคุยไปนะครับ ไม่ต้องรีบไปไหนเนาะ เพื่อที่จะให้จังหวะหรือ movement ของเราเนี่ยมันเคลื่อนไหวไปตามคนรอบข้าง สิ่งนี้มันจะทำให้คนรอบข้างรู้สึก relax มากยิ่งขึ้นนะครับ หรือว่าเวลาพูดในหมู่เพื่อนฝูงเนี่ยก็พูดช้าๆค่อยๆพูดนะครับ พูดบ้างสลับกับฟังบ้างนะครับ ทำแบบนี้นะครับให้ movement ของเราช้าลง เวลาอยู่ใกล้คนอื่นเนี่ยเขาก็จะไม่รู้สึกอึดอัดนะครับมันจะทำให้อารมณ์ของเราเนี่ยมั่นคงด้วยบางคนพูดเร็วจนอารมณ์ตัวเองไม่มั่นคงนะครับรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนเครียดไปโดยที่ไม่รู้ตัวฉะนั้นการทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ช้าลงเนี่ยมันจะทำให้คนรอบข้างเนี่ย เครียดน้อยลงด้วยนะครับเวลาที่เราพูดเร็วเดินเร็วเนี่ยคนที่อยู่รอบตัวเราเขาก็รู้สึกว่าจะใจร้อนไปด้วยนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราเนี่ยทำทุกอย่างให้ช้าลงมันก็ทำให้รอบข้างเราเนี่ยรู้สึกค่อยๆช้าลงนะครับมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างช้าลงก็จะช่วยให้คนที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยเขารู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับข้อที่เก้าครับ Ask a question few others ask ก็คือว่าถามคำถามที่น้อยคนมักจะถามหรือว่าถามคำถามที่คนไม่ค่อยจะถามกันนั่นแหละนะครับอย่างเวลาอยู่ในที่ประชุมเนี่ยนะครับมันจะมีบางคำถามที่เรารู้สึกว่าเราสงสัยแล้วเราก็รู้แหละว่าทุกๆคนก็สงสัยแต่ไม่มีใครกล้าถามดังนั้นถ้าเกิดเราเนี่ยหัดที่จะเป็นคนที่เป็นเหมือนกับเป็นตัวแทนหมู่บ้านนะครับเป็นคนที่เอาละในเมื่อทุกคนอยากรู้แต่ไม่มีใครกล้าถามฉันถามก็แล้วกันนะครับ พอเราถามแล้วเนี่ยถ้ามันได้คำตอบที่กระจ่างในที่ประชุมเนี่ยทุกๆคนก็จะรู้สึกว่าเออ ดีจังเลยที่มีคนถามคำถามนี้เพื่อให้งานมันเดินต่อได้เพราะว่าไม่มีใครกล้าถามข้อนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินสักเท่าไหร่ในสังคมไทยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ถูกฝึกมาให้ตั้งคำถามกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเราฉะนั้นการตั้งคำถามในที่ประชุมของคนไทยอาจจะเป็นเหมือนกับการที่ทำให้คนอื่นเสียเวลาคนอื่นจะรู้สึกว่าถามทำไมแทนที่การประชุมมันจะจบไปได้แล้วก็จะต้องมานั่งตอบคำถามกันอีกนะครับแต่ว่าในสังคมของต่างชาติเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขาค่อนข้างให้ความสำคัญนะครับก็คือว่าเขาจะเอาทุกอย่างเนี่ยมาคุยกันในที่ประชุมแต่พอคุยจบตรงนี้แล้วเนี่ยจะต้องได้ข้อสรุปในการทำงานฉะนั้นสงสัยอะไรในที่ประชุมเนี่ยสามารถถามได้ทั้งสิ้นนะครับไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะครับและเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำเขาชอบที่จะให้ถามด้วยซ้ำเพื่อที่จะให้การทำงานเนี่ยมันไม่เกิดข้อสงสัยนะครับแล้วเวลาการทำงานจริงเนี่ยมันก็จะราบรื่นมากยิ่งขึ้นฉะนั้นถ้าเกิดเราเนี่ยหัดตั้งคำถามที่เป็นประโยชน์ต่อทีมนะครับไม่ใช่ถามในสิ่งที่เราน่าจะรู้เองอยู่แล้วหรือว่าคนอื่นน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับถามคำถามที่เป็นประโยชน์แต่ไม่มีใครกล้าถามนะอันนี้จะทำให้คนอื่นเนี่ยได้รับผลประโยชน์จากคำตอบที่ดีไปด้วย เขาจะรู้สึกว่าเออเรานี่แหละเป็นตัวแทนหมู่บ้านนะครับที่ช่วยถามคำถามที่คนอื่นเขาสงสัยมันจะทำให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกว่าโอเคมีตัวตายตัวแทนและมีคนที่ กล้าเสี่ยงแทนฉันแล้วอะไรประมาณนี้นะครับเวลาที่เราอยู่ในที่ประชุมเนี่ยเราก็จะได้รับความสนใจเป็นพิเศษเวลาที่มีคำถามอะไรที่ไม่ค่อยกล้าที่จะถามเนี่ยเขาก็อาจจะให้เราเนี่ยเป็นตัวแทนในการถามแบบนี้นะครับเราก็อาจจะเป็นตัวแทนหมู่บ้านในทุกๆครั้งที่มีการประชุมเลยก็ได้นะครับลองดูเนาะลองฝึกตั้งคำถามที่เป็นประโยชน์ในที่ประชุมดูครับข้อที่สิบครับ ignore complaining drama and disrespect นะครับข้อนี้สำคัญนะครับผมคิดว่าข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือเราเนี่ยจะต้องหัดเพิกเฉยต่อคำบ่นคำนินทาหรือว่าเรื่องดราม่าต่างๆทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรานะครับ แน่นอนเวลาที่มีคนมาพูดให้เราเนี่ยเราคงจะรู้สึกไม่ดีนะครับมีคนมา complain เรามีคนมา ว่าให้เรามาบ่นให้เรานะครับ หรือว่าเอาเราไปซุบซิบนินทาก็แล้วแต่นะเราอาจจะรู้สึกไม่ดีเป็นเป็นธรรมดาครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราฝึกที่จะตอบสนองมีอารมณ์ตอบสนองไปในเชิงบวกต่อสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ชีวิตเราสบายๆมากยิ่งขึ้นครับ มันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกใช้ชีวิตเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปสนใจสิ่งเหล่านี้หรอกครับ ไม่ว่าเราจะดีหรือไม่ดีแค่ไหนเนี่ยทุกๆคนก็ต้องพูดถึงเราไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยไม่พูดถึงเรา แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือว่าเราเนี่ยสามารถที่จะกำหนดอารมณ์ของตัวเองนะครับ ตอบสนองอารมณ์อย่างไรต่อเรื่องที่เกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่เราสามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ ฉะนั้นถ้าเกิดใครเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดมากกับชีวิต หรือว่าไม่ค่อยสนใจกับคำติฉินนินทานะครับ เขาจะเป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตมากๆ เพราะว่าอะไรที่มันรู้สึกว่า ไม่จำเป็นกับชีวิตเราก็ตัดทิ้งไปนะครับ แล้วก็เอาเวลา พลังกายพลังสมองเนี่ยมาใช้กับงานที่สำคัญกับชีวิตเราจริงๆนะครับ ไม่ไม่ยอมให้เรื่องที่มันจุกจิกเล็กน้อยเหล่านี้เนี่ยนะครับมันมากวนใจเราในชีวิตประจำวันหรือว่าในการทำงาน หรือว่าในการที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตเนาะ ถ้าเกิดคนเราเนี่ยเป็นคนที่สนใจคนอื่นน้อยนะครับ โดยเฉพาะคำติฉินนินทาที่มันไม่ได้เกิดประโยชน์ไม่ใช่ติเพื่อก่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่สนใจสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็จะมีเวลาเยอะมากๆนะครับในการที่จะมาสนใจตัวเองเพื่อพัฒนาชีวิตของตัวเอง ดังนั้นครับอย่าไปสนใจคำติฉินนินทาหรือว่าเรื่อง drama ของชาวบ้านที่มันไม่เกี่ยวกับเรานะครับ โฟกัสกับชีวิตตัวเองให้มากครับ แล้วจะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในที่สุดครับ และนี่ก็เป็นสิบพฤติกรรมเล็กๆนะครับที่คุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่น่าดึงดูดมากขึ้น แล้วก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตมากยิ่งขึ้น ก็มีมาฝากกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ขอบคุณที่ติดตามเหรียญบาทในสนามเด็กเล่นครับ สวัสดีครับ